เอาละครับอัปเดตใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปอัปเดตให้ฟังแล้วก็แอบไปคุยกับ GM เพื่อถามรายละเอียดอะไรบางอย่างเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับก็กราบสวัสดีนะครับเราวัยรุ่นชาว N-age Awakening นะครับก็สำหรับอัปเดตเข้ามาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับในอัปเดตนี้สิ่งที่มีนะครับก็คือชุดแฟชั่นใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยตัวระบบที่เขาเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเติมตัวระบบขึ้นมาด้วยนะในการที่แบบว่าจะแบ่งเรื่องของของที่ซื้อได้เพื่อป้องกันปัญหาการต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตด้วยนะครับ ก็สำหรับรอบนี้นะสิ่งที่เขาให้เป็นไฮไลท์นั่นก็คือ เจ้าตัวชุด costume ใหม่เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นพวกเซตก๊าซนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นชุด แบบคล้ายๆกับว่าอันนี้นะมีสีทองกับสีเงินนะครับแล้วก็ทีนี้ใน patch note เขาก็จะบอกให้ฟังนะครับว่าเนี่ยคือในอดีตใช่ไหมครับมันจะเคยมีปัญหาเรื่องที่แบบว่าคนที่เล่นใน stream ใช่ไหมครับแล้วเขาก็ ซื้อตัว Lucky Wing Box ใช่ไหม ตัว Lucky Wing Box ไปแล้วเขาก็ทำการ refund ออกไปใช่ไหมครับตอนนี้สิ่งที่เขาทำคือเขาจะเพิ่มแท็บที่เรียกว่า Exclusive นะของ WeFund ขึ้นมานะครับแล้วก็เอา Lucky Wings Box นะครับใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือกลับมาแต่ว่าก็คือซื้อได้แค่เฉพาะทางฝั่ง WeFund นะครับก็เรื่องของการ refund หรืออะไรพวกนี้จากที่คุยกับ GM เนี่ยของ WeFund จะทำได้ค่อนข้างที่จะลำบากมากกว่าด้วยนะครับก็อันนี้คือตัว Exclusive V นะอันนี้คือตัว Lucky Wings Box ก็จะมาอยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีเจ้าตัวกล่อง costume ใหม่นะครับนี่อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโอกาสกันในเกมนะอีกอันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาน่าสนใจทีเดียวนะครับคือ Trading Office Feature นะคือเราสามารถที่จะเอาเจ้าตัว WS Shard เนี่ยนะครับมาขายที่นี่ได้นะแล้วก็ขายเป็น M นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนนะครับผมใช้เงิน coin ในเกมเนี่ยมาแลกเป็น WS Shard ได้นะครับแล้วก็มีการเพิ่ม Union Badge เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีไซซอนนะครับผมลายำอันนี้ก็คือว่าเป็น Union ที่ผมอาศัยอยู่นะครับออฟเฟนนะครับผมแล้วก็นากาซี่นะครับ ส่วนตัว Item Mall นะครับผมก็นี่ก็ในตัว WeFund Exclusive Tab นะก็เล่าที่เล่าให้ฟังนะก็จะมี Lucky Box นะครับที่เป็น Wings นะครับผมก็กลับมาแล้วนะแต่ว่าอยู่มีเฉพาะคนที่อยู่ใน WeFund ที่ซื้อได้นะครับก็ drop rate อะไรก็เหมือนเดิมนะก็เป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะได้ปีกกลับมาซึ่งอันนี้ก็จะทำให้ราคาของพวกเพชร auto นะครับผมอาจจะลดลงด้วยแล้วก็มี Wings Lucky Box นะฮะก็เป็นโอกาสในการได้ปีกด้วยราคาของปีกก็อาจจะลดลงเพราะว่า supply ของปีกเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นกล่อง skin ใหม่นะครับ Glass Skin Box นะครับผมก็เนี่ยก็จะมีพวกกล่องพวกอันที่เป็นตัว skin แบบใหม่เข้าใจว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละครับก็ซึ่งอันนี้มันก็จะมีแบบ มีการแบบเปิด Glass Skin Box ได้ Glass Skin Box เลยนะก็อันนี้ราคาอยู่ที่199 G Cash นะก็อันนี้จะเป็นแบบมันมีแบบ30วันด้วยแล้วก็เป็นแบบว่าถาวรนะครับ Glass Skin Box นี่อันนี้น่าจะเป็นแบบถาวรเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะมีแท็บที่เรียกได้ว่า Stream Exclusive อันนี้ก็คือแยกกันนะครับผมก็คือว่ามันจะมีไอเทมบางประเภทที่เราซื้อได้แค่บน stream บางอันเราซื้อได้แค่บางบน WeFund นะครับ แล้วก็มีการปรับต่างๆนะครับ แบบเพิ่มเขาเรียกได้ว่าอะไรนะมีการปรับโอกาสการลงไอเทมของ Lucky Roulette นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนรางวัลด้วยนะ ก็มีรางวัลใน Lucky Roulette แบบใหม่นะครับแล้วก็มีการ Optimize ต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็สำหรับในรอบนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็สนุกกับเกมนะ แล้วก็เขาก็จากที่แอบไปคุยกับ GM มาก็คือว่าเขาก็มีการแบบปราบปรามนะ พวกที่เข้ามาเล่นแล้ว refund หรือว่าทำกิจกรรมที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยถือว่ามากขึ้นพอสมควรในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ คิดว่ารอบนี้สิ่งที่น่าจะมีความเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือเรื่องของราคาเพชร auto เนี่ยเราอาจจะเห็นในตลาดได้มากขึ้น แล้วก็ราคาน่าจะถอยลงมาด้วยนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะครับผมแล้วก็ตีไอเทมอย่างสนุกนะ เดี๋ยวตอนท้ายของวิดีโอนะจะเอาการเปิด Lucky Wings Box 30 กล่องใส่เข้าไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย